สูงต่ำต่ำขาแค่ไหน
จะขี้เหร่รูปหล่อปานไหนก็ถูกอกถูกใจจะมอบใจให้เลย มาเจอมาเจอเธออยากรู้จักเลยเมื่อไรเอ่ยถึงแม่จะอยู่ได้ตลอดวันไป
จนไม่มีเวลาทำงาน
ไรบนถึงจังถึงจังมาเจอมาเจอ หาจะให้จับอยากสร้างตาก็ถ่ายใจว่าคงเป็นคุณนาหรือเปล่า
หรือไม่ก็คุณพี่เสื้อแดงที่ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ข้างๆสามล้อ
หรือจะเป็น
รับชมได้ทางยูทูบ Official ผลงานเพลงครับ
ดูเธอยิ่งกว่าใครน่ารักไปไหนได้คนนี้ แต่ละทีมันเท่ากันที่หัวใจผมจึงรู้จึงถึงจากฉันจึงฝากเอาไว้เพราะเป็นนางเอกในใจของเธอเลยไปกันใช่
ยังอีก ปีนี้หลานฉัน ขายของเก่งมาก ทำไมอ่ะปีนี้อยากให้นะ มีแฟนแล้วเหรอลูก อ้าว
ยังไงก็ไม่ให้มีผัว ให้เขาเสียดายกันเล่นๆ
เก็บก้อนมันไม่มีอะไรให้โจ โตทางลูก อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ชอบอ่ะ
เดี๋ยวอยู่กันแบบว่า20 ปีไม่เคยเลยใช่ไหมลูก
ใช่
การ์ดนะ เอาสักตัว แจกแฟนคลับ ใสเหมือนกันเลย
แค่นี้พออย่าให้เยอะกว่านี้
น้ำจิ้มนะลูก
ครับผมวันนี้นะครับเป็นรายความสนุกรอกันอยู่เพียบนะครับช่วงนี้รับชมการแสดงลิเกกันต่อเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับ
ค่ะ
จบจากช่วงแรกกับการแสดงคอนเสิร์ตช่วงที่สองชมการแสดงลิเกกันต่อไปครับจากมาตรฐานลิเกไทยสไตล์คอนเสิร์ตทวีปไทยรำวงตะวันจากบ้านทับตลาดอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาทน้องอภินันท์ปริยาศิลปการแสดงในเรื่องที่มีชื่อว่า เลือดรักอุปราช จากการกำกับการแสดงของ นางเอกทวีวงศ์เทวัญครับ ผลงานการแสดงเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เรียนเชิญท่านผู้ชมชมตั้งแต่ฉากแรกยันฉากอวสานในเรื่องเลือดรักอุปราช เอาเฮ้เอาเฮ้เอาเฮ้ ฉากแรก วันนำพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ พบกับสัมผัสบทบาทการแสดงจากศิลปินทีมงานครับอาสไพตั้มกิติโชคเตยฉลามขาว
เดี๋ยวจะอดสู้ ถูกซอย
เวที
ขอสร้างประวัติ
แม่ร้องเพลงดีกว่า
อัศวินลุยีมึงต้องสิ้นชีวิต
เป็นไงท่านนะ
จะหมดความหมายก็ไม่ว่ามี แม่สิ เศร้าซอย อย่าคิดว่าซามึงกล้า มาเสี่ยง
ไม่ พวกมาเลี้ยงรักน้อย
เดี๋ยวต่อคิวก่อนเผื่อแม่มองไม่เห็นเดี๋ยวรับรางวัลก่อน รับรางวัลก่อน
คนนี้ ยังพักดีไม่มีเสแสร้ง เล่นที่ไหนอย่าได้ละอายแน่
ช่วยกันรับช่วยกันรับ
จะแสดงให้ท่านได้ดู อยากเล่นอยากลองอยากลงมือ
เชื่อ
ที่ลุงกุ้งพยุงเอ็นดู อย่าญาติโปรดเมตตาลูก
เชื่อ
ช่วยอุ้มชูให้เป็นลูกชาย
เสียงปรบมือสักครั้งสิครับแม่
ไปดูชนช้างเชียร์ชาวไทยเขาเก่ง เชียร์มันก็ต่างเลย ลุ้นเต็มที่
ตาแฟนคลับซ้ายขวา ว่าคิดออกมาแล้วแม่ ช่วยเชียร์ให้ฮิตหลุดกระแส อย่าเพึ่งลอยแพเลยนะ ไม่ต้องรักหนูเต็มร้อย
ไงจ๊ะ
รักหนูน้อยๆแต่นานๆ
รักน้อยๆขอให้นานๆปรบมือกำลังใจให้กับน้องวากินสักครั้งครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของน้องเรื่องราววงย้อนกล่าวฝากไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
นาวัยรุ่นหุ่นตรงสเปค
เอาเลยอาชีลูก
เอา
ยาล่า ลูกรอ ลูกรอ
ร้องไวจังวะ
รางวัล
อาชีลูกหล่อก็นั่งรอรางวัลขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับน้องอาชีด้วย แล้วก็น้องวากินด้วยนะครับ คู่หูคู่ซีกันคู่นี้
ชื่ออะไรลูกแนะนำตัวหน่อยสิ
คุณเลิม
ชื่อเมืองเลิงนั่นนู่นล่ะ
ไม่ลบ
ลบสองคนเป็นอะไรกันครับเนี่ย
เป็นพี่น้อง
แล้ววันนี้จะไปไหน
ไปหาแม่มาเรียม
ไปหาแม่มาเรียนกันดีกว่าลูกไป
รีบเดินทางไปหาแม่มาเรียมตามภาษาเด็กๆนะครับ อยากจะไปเที่ยวนอกบ้านบ้างอะไรบ้างก็ไปถามผู้เป็นแม่ว่าจะให้ไปหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับ ฉากนี้ พบบัตรการแสดงจาก ลูกทุ่งสวย ลิเกสาวจิ้งหรีดขาววงเทวัญเสียงปรบมือเป็นแรงใจสักครั้งครับ เธอยังเป็นเด็กอยู่นะฮะ ติดตามไปด้วยน้องมวย
พ่อแม่ก็รักใครไม่เคยจะนาย หน้านี้ เด็กดี
เราร้องไห้ อันนี้รุ่นน้อง อันนี้รุ่นน้องวาคีนเรา อันนี้ดวงทองของเราชื่อดวงตก
ดวงตก
ตก
ตัวอายุอะไรอ่ะ
เราอายุ3 ขวบครึ่ง
อุ้ย
แต่ว่าเรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ตัวอยากเป็นอะไรอ่ะ
โตขึ้นไปเราอยากทำงานเป็นกะ
ทำงานกะเช้ากะเย็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่หรอกกะหรี่นี่แหละ
ไม่เอาเราเป็นเด็กน้อยอย่าพูดจาแบบนี้สิ
ไม่ได้เหรอเพราะว่าสมองเราปฏิเสธความรู้มากเลย
เอ้ย ยังไม่ได้เย็บซิปนี่หว่า
ดวงทองนะเป็นน้องสาวของพี่
เด็กอ่ะเออบอกว่าเนอะ เปลี่ยนเป็นชุดสีอะไรอะ
สิทธาเป็นเพื่อนของวาคินวาคินอายุ6 ขวบเราลดให้เราเหลือ3
สีทองเหรอเนี่ย เนี่ยทองเงี้ย พี่คิง
ขวบก็พอนะ
ลืมไปชุด
3 ขวบนี่
เอา 3 ขวบพอ
แปด
เป็นหน้าหรือว่าเป็นอะไร
ขวบ
อ๋อขวบเหรอเขาไม่ชาร์จเขาไม่ชาร์จ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณนะจากบ้านใกล้บ้านไกลอาจจะตามจะมอบให้ถึงบ้าน
เพื่อนเธอนั่งเรือมาอายุเท่าไหร่กันบ้าง
อุ้ยไม่ได้เราพูดชัดไม่ได้เราเป็นเด็กน้อย
เนี่ยไม่อยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ได้รางวัลแบบนี้นะ
ที่ให้มา ย้อนไปเป็น พันพันเท่าเลยนะนะตัวแอนนะ ขอบคุณนะ มือสั่นทำไมล่ะ
ได้รางวัลแบบนี้นะเราจะเอาไปเที่ยวบาร์โฮส
แต่มือสั่นก็ได้นะขอบคุณนะคะ วันนี้นะ
เสียงไม่ดีขึ้นเลยมิก
อุ้ยเขาไปชิคาโกเลยเหรอ
ร้องเหมือนอยู่ในโอ่ง
ใช่เราจะเอา
เดี๋ยวบางว่าแปลว่าอะไรฉันไม่เคยไป
ไม่เต็มร้อยอ่ะเสียงอ่ะ
ที่มันมีผู้ชายมานั่งแล้วก็ยืนวู้วู้แล้วเราก็เอาตังค์ให้เขาว่า พูดเคยไปวะ
ขอบคุณนะคะ
แต่มันคือความใฝ่ฝันของเราเลยนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆทุกท่านอาจจะฝากถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะคะขอบคุณ
เหยียบอะไรวะ
ขอบคุณนะลูก
เต็มตีนเลย
ขอบคุณมาก
เอาออกไม่ได้ด้วย
แอน
นะลุกไม่ได้เหรอ
ลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ยวันมันหนักอ่ะ
3 ขวบจริงหรือเปล่าเนี่ย
เห็นไหมพอกินก็บอกเนี้ยพอกินบอกว่ายาวไป
ฮะ
ให้รางวัลยาวไป วันนี้ไปเที่ยวกันไหม
ไอ้ที่
เราอะนะอยากจะชวนจะไปเที่ยวกันนะ
เที่ยวที่ไหนดีอะ
เนี่ยตามนี่แหละอุ้ยนี่
นี่ไปเที่ยวป่าเขามีงานป่างิ้วป่างิ้วเนี่ย
ใช่มีลิเกด้วย
มีแก
แกใคร
ใครนะเฮ้ย
ชายามิชัย
อยากดูพี่เอ
เออ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กุ้งชูชิระ
โอ้จะได้แล้วกึ๊บไหนนะ
จมูกเลยอ่ะ
ไหนนะ แอบดูชายาดีกว่า
ปวดสมองเนี่ย
มีผัวให้แกดีกว่าเว้ย
เอ้ยตั้งใจ เอ้ยไม่น่าอิจฉาไปเที่ยวงานวัดจะดีกว่า มุ่งหน้าไป เราเดินดีๆนะ
ดวงพอและเพื่อนนั้นก็หวังที่จะไปเที่ยวงานวัด
เราต้องเกาะกันไปนะ
ตามภาษาเด็กๆบอกกับผู้พี่สิทธานไว้แล้วผู้ชมครับ วันเวลาผ่านไปจากเด็กวัยขวบสองขวบขยับโตขึ้นมาหน่อย เมืองเริงและวันลบนั้น บัดเดี๋ยวนี้โตแล้วครับเสียงปรบมือเป็นแรงใจกับกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญซ้ายมือท่านผู้ชมและขวามือนั่นคือพระเอกวิชาญหลานสมชายวงศ์เทวัญโกเอและบอสกันครับกุ้งสุธิราชสวมบทบาทเป็นเมืองเริง วิชาญสวมบทบาทเป็นวันลบ
แม่จ๋าวันนี้สุธิราชรับบทบาทเป็นเด็กนะแม่ เป็นเด็กน่ารักเชียวเห็นไหมล่ะ
เด็ก7 ขวบ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่นั่งประดับเกียรติให้กับทีมงานการแสดง ขอบคุณผู้จัดงานขอบคุณ
จริงแล้วก็คือลูกของคุณโดนโมซา
น่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ
และวันลบ นิสัยใจคอทั้งคู่นั้น
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยแม่
ยังไงอะ ยังไงอะ
ตัวหนู นี่หรือ มีชื่อ วันลบ
กล่าวไปดูประลองฝีมือแล้วไงต่อ
เป็นเด็ก เนื้อหอมรักใคร
ลบโอ้ขีดเส้นก่อน
คิดกันก่อน ต้องให้มันเข้ากันพี่น้องนี่
ลบ
มาตรงนี้
ตรงนี้เหรอตรงนี้จ้ะ อ้าวนักกีฬาเข้าที่
เก็บ เข้าที่เข้าที่
ค่อยๆวิ่งลูกวิ่งแล้ว
ระวังเฮ้ยทางนี้แหมกู
เมืองเริงและวันลบตามภาษาเด็กและวิ่งแข่งกัน ด้วยความสนุกสนานของ เด็กๆดวงพอนั้นก็กำลังเดินทางไปกับเพื่อนอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับ
เร็วเร็วเร็วเอาอีก
วันลบและเมืองเริงก็วิ่งเข้ามา วันลบวิ่งช้าดวงพอก็ยังจำ
โอ้โห
อ๋อนี่ชื่อดวงพรดูนะนี่นั่นคงจะเป็นดวงเกื้อนใช่ไหมเนี่ย
คนหนังลิเกเล่นสนุกเหรอ
ไม่ใช่หรอกมีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย
ปล่อยเขาทะเลาะกันไม่เกี่ยว
ดูเลยทุกคน
พูดอะไรนะบอกว่าสวยตายเหรอ
สวยตายอ่ะ
สวยป่ะ
โอ้
คนที่ใส่ไม่ดีไอเด็กบ้าไอเด็กผีทะเลจำไว้นะจำไว้เลยนะ
ไป ไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปเลยไป
นี่มันบอกฉันเจอนะ
ชิว
ถ่ายช่องที่ไหนเขาหาไม่เจอ
ไป
ใจเย็นๆอย่าโกรธกัน
หน้าแตกไปด้วย ใครห้ามไปฟ้องพ่อเด็ดขาดนะถ้าใครฟ้องพ่อเอาทวนแทงร้อยไส้หมดเลย
จะทำแรงไป
อย่าฟ้องพ่อเด็ดขาดนะ
ผมเหรอพี่
ยังไงเนี่ย
ตอนนี้หนูหน้าแตกแล้วแต่พี่ต้องสัญญานะห้ามบอกพ่อบอกแม่เด็ดขาด
บอกสัญญา
หนูสงสารเมืองเลิงกลัวเมืองเลิงจะโดนลงโทษนะ
พี่สัญญาพี่ไม่บอก
ไปหาแล้วปิด
ถึงตัว
ไปหา
ห้ามบอกใครนะ
จะถูกเมืองเริง
ไปแล้วเดี๋ยวพ่อจะเป็นเรื่องเลย
ตีหน้าจนแตกแต่ก็อยากจะให้พ่อรู้ว่าเป็นพนักงานของเมืองเริงย้อนกล่าวถึงอุปราชมารุตและมาเรียมจากการแสดงจากแสนนฤพล พรพลและ
พ่อกับแม่หนูนะ
พยายามก้มหน้าไว้อย่าให้พ่อกับแม่เขาเห็นไม่ยอมไปเรื่องเราเนี่ย
อะไรอะอะไรอะ
ก้มหน้าไว้เหรอ
ก้มหน้าไว้
ลูกเมืองเริงกับวังลบไปไหน
หน้าปัญหาอีกแล้วกูเดือดร้อนเนี่ยก้มหน้าไว้
นี่ก็กระแสอีกแล้วโอ้โห
กระแสไม่ได้เลยเนี่ย
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่ ลบมาแล้วจ้ะ
วันลบ
สวัสดีครับ
ไม่มานั่งกับพ่อเลยลูก
สวัสดีจ้า
วันลบคิดว่าวันลบนั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะ
โอ้ยวันลบ ทุกทีนะมาหาแม่กอดแม่จูบแม่วันนี้ทำไมนั่งห่างแม่จังเลยลูก
ก็พอดีหนูเป็นอีสุกอีใสอ่ะกลัวพ่อกับแม่ติด
เป็นอีสุกอีใสเป็นโรคหน้าความตาไม่ต้องกลัวหรอกลูกเงยหน้ามาคุยกับพ่อตอนเด็กๆพ่อเคยเป็นอีสุกอีใส ใช่เหรอครับเดี๋ยวก็หาย
จริงๆลูก
แต่หนูขี้อายอ่ะ
เอาเถอะนะหนูแค่ขี้อายพ่อขี้อย่างอื่นพ่ออย่าไปพูด
ขี้อะไร
อย่าใกล้แม่พ่อห่วง
โอ้ พ่อห่วงไปเรื่อยอ่ะ
กลัวน้ำมูกไหล
ลูกโตแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจะมาขอดูดนมแม่ไม่ได้แบ่งพ่อบ้าง
พ่อนี่ไม่ยอมเลิกเนาะ
หนูยังไม่อดเลยนะ
อดเถอะลูกป่านนี้แล้วแบ่งพ่อบ้าง
จะมัวแต่พูดล้อพูดเล่นเป็นห่วงวันลบนะสิ
วันลบ ไว้พ่อเดินไป
จะดีเหรอพ่อ
มาใกล้ๆมาเงยหน้าขึ้น
เข่าแน่
เงยหน้าไหมพ่อดู
นั่นไงเป็นเรื่องจะนะ
อุ้ยโอ้ แม่ช่วย
วันลบ
อุ้ย
หน้าไปโดนอะไรมาลูก
วันลบ
ตกใจอะไรเนี่ย
พี่วันลบหน้าแหกอ่ะ
นั่นไงไอ้ชิบหายทำไม่รู้ไม่ชี้ด้วยนะ
ไปโดนอะไรมา
วันลบ
หนูกระโดดจากดาดฟ้าตรง
แต่กูชิบหาย
อะไรวะ ผมมาดีครับมีเล่มเข็มอันผมไม่ได้นำติดตัวมาครับ ระเบิด779
ไอ้คนโจรโมสาครับมึงมีอะไรวันนี้
มาตามหาลูกครับ
ที่นี่ไม่มีลูกของมึง
ไม่เชื่อ
ตามหาที่อื่น
ไม่เชื่อ
กินน้ำยัง
ฉัน มึงจ้องรอดูนี่กูกับไอ้แดงกูไม่ที่สายเลือดตัวแรงล้นลา
กลับไปเถอะ
คอยร้อนร้อนเหมือนกับคนนอนลงทุกๆชั่วโมง
ชมกันต่อเนื่องไปเรื่อยนะครับเรื่องรักอุปราช และติดตามชม
พ่อจ๋า พ่ออย่าเพิ่งไปพ่อ พ่อรอหนูด้วย
ลงเมาแล้วไปนอนดีกว่ามั้ง อะไรอ่ะ ใครนะ
หนูว่าหนูลูกพ่อ
โอ้โหหนูลูกพ่อ หน้าแก่กว่าพ่อคุย ไอ้หนูมึงเป็นใครบอกลูกกูเนี่ย ไม่ดูเลยหรือไง ไปซ่องโจร
ไปซ่องกับพ่อ
เป็นเด็กเป็นเล็กมันไม่ดีนะลูกนะ
ไป
ทางขโมยจะกินนะ
พ่อให้หนูไปด้วยนะ
จะไปไหน
หนูจะไปซ่องกับพ่อ
หนูจะไปไหน
หนูจะไปซ่อง พ่อพาหนูไปด้วยนะ พ่อ
เธอร้องเล่นปกติ
เกเลิกพ่อก็ทิ้งหนูไปอีก
บอกจะไปลูก หลงเลยกูเอางี้กันแล้วกันลูก
ทำไมพ่อ
จะกลับบ้านก็คงกลับไม่ได้เพราะอุปราชมารุตนั้นเป็นคนฆ่าแม่เจ้าเมื่อกี้จะต้องล้างแค้นให้แม่ฆ่าอุปราชมารุตแล้วกลับซ่องลูก
ฆ่าอุปราชมารุต
ใช่
ฉันจะฆ่ามัน
ใช่
แต่พ่อต้องสัญญานะ
ว่า
ต้องพาฉันกลับไปซ่องกับพ่อนะ
พาไปซ่อง
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับมิสแกรนด์ครับน้องเนสประกายเพชรอุมากรรับท่านผู้ชมครับ เสียงแหบแห้งยังไงประทานอภัยด้วยนะครับ